สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆมัดรวมสี่นอยเนาะงวดประจำวันที่หกนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆ ของเราเมื่อวานนี้ผมให้หนึ่งกับหกนะครับพี่ๆหนึ่งกับหก ไม่มาเลยนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้ฮานอยผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ ต้องใช้คำว่าขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับเนาะสู้แนวทางหุ้นในรอบดึกไม่ได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นในรอบเช้ารอบดึกนะก็ถือว่าเดินดีอยู่ ฮานอยไม่ปังเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมให้หนึ่งกับหกไปหกนะครับ หกไม่มาไม่มาเลยนะครับหกเมื่อวานนี้ ส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งนี่ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดก็ มาแค่ในรอบ วี ไอ พี ก็คือเก้าหนึ่งนะครับพี่ๆผมขอสรุปแบบคร่าวๆเนาะ เรามาดูในเลขตารางนะครับเฉพาะกิจนะครับเก้าแปดสามศูนย์เจ็ดนะครับพี่ๆของเรานะครับตารางมาแปดสามนะครับ รอบแรก พิเศษสองเก้าสี่กับสี่สี่นะครับอันนี้ก็ของเราไม่มีนะครับมีแต่เลขสี่เนาะ นะครับตัวประกบคู่ไม่มี เฉพาะกิจนะครับเจ็ดสามสามศูนย์สองนะครับของเราก็มีแต่สองเนาะไม่มีศูนย์นะครับ วี ไอ พี นะครับเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสี่นะครับอันนี้ก็ ไม่มีตัวประกบคู่นะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆจริงๆเนาะ นะครับทั้งสองสูตรเลยเมื่อวานนี้นะครับแนวทางหลุดนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับชื่นชอบนะครับยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะเพื่อนๆใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆสามศูนย์หก ห้านะครับสี่ แล้วก็เจ็ดนะครับ หกห้าสามสี่ศูนย์เจ็ดนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายลูดในโค้งสุดท้าย ผมให้วิ่งไปที่เลขเจ็ดนะครับ สายลูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหกนะครับ สามตัวนะครับสามตัวมาดูกัน สามตัวให้ไปที่ ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดห้าหกนะครับผมเลขเรียงเลยเนาะ มาดูตัวเน้นตัวเจาะนะครับสายเน้นสายเจาะ นี้เจ็ดกับห้านะครับใครชอบจับวินที่เลขตารางก็มองมองที่เลขตารางได้เลยนะครับสายจับวินเนาะ เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ห้าหกนะครับ ห้าหก ห้าสี่ นะครับพี่พี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่พี่วิ่งเจ็ดลูดห้านะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้ เด้งๆปังๆนะครับทั้งสี่ฮานอยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ